งานหนักแต่ใจเบา ทำเต็มที่ไม่ยึดผล เมื่อชีวิตยังต้องดำเนินไปด้วยหน้าที่ การงานย่อมเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ บางครั้งภาระที่ได้รับอาจใหญ่หลวงเกินกว่าที่คาดคิด งานที่ต้องทำอาจหนักจนร่างกายเหนื่อยล้า แต่สิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างออกไป คือสภาพของจิตใจขณะทำงานนั้น หากใจหนักตามภาระที่แบกไว้ งานจะกลายเป็นเครื่องพันธนาการที่ถ่วงรั้ง ให้ทุกย่างก้าวชุ่มไปด้วยความกังวล แต่หากใจเบา แม้ภาระจะมากมาย งานก็ยังเป็นเพียงสิ่งที่ต้องทำ ไม่เป็นโซ่ตรวนที่รัดรึงอยู่ภายใน งานหนักคือธรรมชาติของโลก โลกนี้ตั้งอยู่ได้ด้วยการทำหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตาม ทุกชีวิตต้องมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ งานหนักบ้างเบาบ้างย่อมแตกต่างกันไปตามตำแหน่งฐานะ แต่ไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่ก็มีคุณค่าในตนเอง การแบกภาระจึงไม่ใช่สิ่งผิดแปลก หากเป็นธรรมดาที่จะต้องมี เพียงแต่บางครั้งผู้คนหลงเข้าใจว่า หากภาระน้อยชีวิตจะเป็นสุข หากภาระมากชีวิตจะเป็นทุกข์ ความจริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ปริมาณงาน หากอยู่ที่สภาพของจิตใจที่สัมพันธ์กับงานนั้นต่างหาก ใจเบาคือการไม่แบกเกินกว่าความจริง ใจเบาไม่ใช่ว่าหนีงาน ไม่ใช่ว่าไม่ทำหน้าที่ แต่คือการทำเต็มกำลังที่ควรทำแล้ววาง ไม่ต่อเติมด้วยความกังวล ไม่แบกด้วยความยึดติด ไม่เพิ่มด้วยความคิดวนซ้ำ หากงานสำเร็จย่อมเป็นผลตามเหตุ หากงานไม่เป็นดั่งหวัง ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ การที่ใจเบาคือการวางน้ำหนักที่เกินความจำเป็น เพราะร่างกายต้องทำงาน แต่ใจไม่จำเป็นต้องทำงานซ้ำซ้อนด้วยความกังวลเพิ่ม ทำเต็มที่โดยไม่ผูกพันกับผล หลายคนทำงานแล้วใจหนัก เพราะเฝ้ารอคอยผลลัพธ์ ยึดมั่นว่าเมื่อทำเสร็จแล้วต้องได้ดังหวัง หากไม่ได้ดังใจ ความผิดหวังก็ยิ่งทับถม บางคนทำงานด้วยแรงกาย แต่ใช้ใจคอยบังคับผลให้เป็นไปดั่งต้องการ จิตเช่นนี้เหนื่อยยิ่งกว่าร่างกาย เพราะพยายามบีบคั้นสิ่งที่เกินกำลังตนเอง แท้จริงผลย่อมขึ้นอยู่กับเหตุ หากเหตุสมบูรณ์ ผลย่อมงอกงาม หากเหตุยังไม่ครบ ผลย่อมเบี่ยงเบน ไม่ใช่สิ่งที่ควรเศร้าโศก แต่เป็นสิ่งที่ควรเข้าใจว่าเป็นความจริงของเหตุปัจจัย งานกับคุณค่าของชีวิต งานหนักมิได้หมายถึงชีวิตที่ลำบากเสมอไป บางครั้งงานหนักกลับสร้างคุณค่ามากมาย หากใจไม่ยึด งานคือเครื่องกล่อมเกลาจิตใจให้รู้จักความอดทน งานเป็นครูที่สอนให้เข้าใจความไม่แน่นอน งานเป็นสนามที่แสดงให้เห็นความจริงของความเปลี่ยนแปลง หากทำงานด้วยใจเบา ทุกภาระที่ผ่านเข้ามาก็เปลี่ยนเป็นบทเรียนที่เพิ่มพูนปัญญา ชีวิตจึงไม่ได้สูญเปล่าแม้ต้องเหน็ดเหนื่อย เมื่อยึดผล ผลก็กลายเป็นภาระ การยึดผลเปรียบเหมือนคนที่กำลังแบกของหนักอยู่แล้ว ยังยกก้อนหินอีกก้อนใส่บ่าตนเอง งานคือสิ่งที่ต้องทำ ส่วนผลเป็นสิ่งที่จะมาเองตามเหตุ แต่เมื่อไปกอดผลไว้ล่วงหน้า ใจก็หนักขึ้น แม้งานยังไม่เสร็จก็รู้สึกเหมือนเสร็จไปแล้วด้วยความกังวล เมื่อผลไม่สมดังใจ ความผิดหวังก็เสริมทับอีกชั้น ทำให้ทั้งเหนื่อยกายและเหนื่อยใจ ใจที่ปลอดโปร่งทำให้งานไหลลื่น เมื่อใจเบา งานหนักก็กลายเป็นเพียงสิ่งที่ต้องทำ ร่างกายใช้แรงตามที่ควรใช้ ใจไม่เพิ่มน้ำหนักที่เกินจำเป็น เหมือนคนหาบน้ำที่เดินตามทางตรงโดยไม่วิ่งวนไปมา น้ำจึงถึงจุดหมายโดยไม่หกเสียเปล่า ใจที่ปลอดโปร่งเช่นนี้ ไม่เพียงช่วยให้งานสำเร็จ หากยังทำให้ผู้ทำงานไม่หมดแรงง่าย ไม่ท้อถอยกลางคัน แต่กลับมีพลังใจที่จะก้าวต่อไป สุขที่แท้เกิดจากการวาง สุขที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การเสร็จสิ้นของงาน แต่อยู่ที่การวางใจถูกต้องระหว่างทำงานนั่นเอง คนที่เฝ้ารอแต่ผลลัพธ์มักจะไม่ได้สุขระหว่างทำ เพราะใจมุ่งไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว แต่คนที่วางใจได้ยอมรับทุกขณะว่าเป็นเพียงการทำหน้าที่ ย่อมมีความสุขแม้กำลังเหน็ดเหนื่อย สุขที่เกิดจากการวางจึงเป็นสุขที่ไม่ขึ้นกับภายนอก เป็นสุขที่เกิดจากความเข้าใจในธรรมดาของโลก งานหนักกลายเป็นทางฝึก หากใจรู้จักทำเต็มที่โดยไม่ยึดผล งานทุกชนิดย่อมเป็นหนทางฝึกจิต แม้จะเป็นงานที่สังคมเห็นว่าต่ำต้อย แต่ก็ฝึกให้รู้จักความเพียร ฝึกให้รู้จักวางอัตตาที่คอยอยากได้ความสำเร็จ ฝึกให้รู้จักสังเกตความผันผวนของใจ เมื่อเผชิญผลลัพธ์ต่างไปจากที่หวัง การทำงานเช่นนี้จึงไม่สูญเปล่าเลย แม้ผลลัพธ์จะไม่เป็นดั่งตั้งใจ แต่ใจกลับได้เรียนรู้กว้างขวางกว่าที่คาด ใจที่เบาคือรางวัลสูงสุด ท้ายที่สุด ผลงานภายนอกย่อมเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว จะสำเร็จยิ่งใหญ่เพียงใดก็ต้องผ่านไป แต่ใจที่วางได้ ใจที่ไม่หนักเกินควร ใจที่ยังสงบแม้เผชิญงานหนัก นั่นคือรางวัลที่แท้จริง รางวัลนี้ไม่ต้องรอให้ใครมอบ แต่เกิดขึ้นทันทีที่ปล่อยวางการยึดถือ ทุกลมหายใจจึงเป็นอิสระจากความกังวล ดังนั้น งานหนักมิใช่สิ่งน่ากลัว หากใจไม่ไปผูกพันกับมันจนเกินควร ทำเต็มกำลังแล้วปล่อยผลไปตามเหตุ ใจก็จะเบา แม้โลกจะเต็มไปด้วยภาระ แต่ผู้ที่เข้าใจย่อมก้าวไปด้วยความมั่นคง งานหนักยังคงต้องทำ แต่ใจที่วางได้ทำให้เส้นทางชีวิตไม่เต็มไปด้วยความทุกข์ กลับเป็นเส้นทางแห่งการเรียนรู้ที่เผยให้เห็นคุณค่าแท้ของการดำรงอยู่ในโลกนี้